ขอต้อนรับทุกท่านทุกแฟนดอมเข้าสู่รายการที่จะมาขายอนิเมะกันให้ถึงใจ วันนี้พบกับขบวนแฟนดอมมากมายของอนิเมะโรแมนติกคอมเมดี้ในตำนาน Ouran High School Host Club ชมรมรักคลับมหาสนุก
เพราะว่าแบบตรงไทป์ติ๊กถูกทุกข้อก็เลยแบบโอ๊ยคนเนี้ยแหละ main อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือจะบอกว่าเขาก็เหมือนกับข้องูถูกทุกข้อไอ้
มามุกนี้เลยเหรอปุ๊กเอางั้นเลยเหรอ
<chuckles> คือตอนแรกอะผมคิดว่าเคียวยะน่าจะปกติสุดแล้วนะ
ไม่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 พุกอยู่การที่พุกจะมองเคียวยะปกติถ้าเพราะพุกจะมองทุกคนปกติหมดยกเว้นรุ่นพี่โอเคป่ะ
นะ <laughs>
ทั้งหมดนี้ติดตามได้ในรายการเป็นแฟนกันเมะได้เลยครับ
สวัสดีเลยต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเป็นแฟนกันเมะนะครับผมทุกวันศุกร์อย่างนี้เรามาขายอนิเมะกันให้ถึงใจกันเถอะนะครับ